ครับพี่น้องสวัสดีครับ นี่พอเด่น คุณยายมันจะไปซื้อน้ำมันนะพี่น้องใส่มอไซค์เพิ่น เดินเอาเงินให้เพิ่น เดินหาสองที่ก่อน นี่ผมตั้งไว้นี่
เออยันมันตั้งไว้
เดินทั่วไปไปหาอยู่ที่ยังต้องเห็นบ่ หาเบิ่งสักก่อน เออผมได้ซั่น
ในเฮือน
เอามาเก็บไว้ผมเด้อ
เออ
มันสิหายของผมเด้ เกี่ยวมือ
โจม
เกี่ยวมือเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ผมได้
ไปโลด
เอาไว้ใส่
แล้วอันมันเฮ็ดก็เก็บอยู่มัน
เห็นบ่ เออแสดงว่าเพิ่นไปเอามาแล้วมันยังบ่ล่ะ
นะ
เออแล้วเจ้ามาใส่เจ้าจะเอาก็เอานั่นใส่น้ำเด้อ
ใส่สองฝาบ่ค่ะซื้อ100อ่ะ
ซื้อ100ก็ใส่สองฝานั่นแหละ ซื้อสักยานไปซื้อ
อันรถเฮายังเติมอันนั้นได้บ่
เติมยัง เขามีอันกระติกให้ดอกเอาไปนำเลย เขามีกระติกให้อยู่ ผมไปซื้อเจ้าเขาเจ้าก็เอากระติกให้รถ
เขามีเอออันเติม90 91อีหยังบ่แม่นเบนซินได้ สีเขียวนะ รถเฮาเติมได้บ่
ตาย เป็น
เอาปากของพี่ใส่หั่นน่ะ มันได้หลายกว่ากันอยู่นะ
เออโซ่ก็เติมได้หมด
เออจะส่งมา มันบ่เป็นหยังแต่ว่าเพื่อ
อ๋อ
ไปเติมลม
เออ ไปพี่น้องพ่อเด่นพาตามเพิ่นไปครับพี่น้องพ่อเด่นบ่ไปซื้อให้เราก็พ่อเด่นอยากให้เราไปซื้อเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยากถ่ายคลิปเรา อยากให้เราสืบจักรยานไปเองเนาะ พ่อเด่นก็ต้องการถ่ายคลิปเราเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่า FC เพิ่นอยากเบิ่ง ยังมีคนทักมาพ่อเด่นว่าอยากเบิ่งคุณแม่ พ่อเด่นก็ได้ถ่ายเราตลอดแล้วพี่น้องเพราะว่าอยู่นำกันกินนำกันเนาะ เออ บ่ได้ว่าสิถิ่มกันได้เนาะพ่อเด่นก็ดูแลเราอยู่ เออ พ่อเด่นก็เลยถ่าย เราให้เบิ่งอยู่ตลอดนะพี่น้อง ฮะ ได้มาอยู่ อืม เลยพาตามบ่ไปเบิ่งคุณแม่เพิ่นไปซื้อน้ำมันมาเติมรถมอไซค์เนาะ พอเด่นบ่ไปซื้อซื่อๆล่ะให้เราไปเติมเอาเอง ให้เราถีบจักรยานออกกำลังกายไปนำเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดร้อนแฮงเลยพี่น้อง แดดร้อนหลายตอนนี้ เป็นเวลาเนาะ มื้อสวยเนาะพี่น้องเนาะ จะไปเอาเฮือนไผ สิไปซื้อเฮือนไผ
ผู้แดง
โอ้ เฮือนครูแดงนี่ได้หลาย ไป หมวกตก แม่จันลามันจะไปซื้อน้ำมันพี่น้อง หมวกตก บนรถแฮงโพด ฮะ แม่จันลามันจะไปซื้อน้ำมันพี่น้อง แม่จันลามันจะไปซื้อน้ำมัน นี่ก็พาตามไปเบิ่งเนาะพี่น้อง
เอาเปล่ามานั่งอยู่เนี่ย จะไปหาเรื่องเรา คือมานั่งเดียวดาย
ไปครับ เราไปเติมน้ำมันซะพี่น้อง ผู้ใด จักรยานเนาะพี่น้อง บ่มี เอาให้เราไปสูบซะ เราสูบปั๊มน้ำมันเนาะ ครับ